ตัวบังคับล้อให้ตรงดิ มึงหมุนล้อไปทางนู้น
นี่ก็จะเป็นทางเข้าสวนนะคะ วิ่งได้แล้วค่ะ
ถึงกลาง สวนนะครับคลองไส้ไก่ตลอดแนวทางเดินมานะครับ นี่คลองไส้ไก่ เราจะเดินไปดูท้ายสวน ตรงนู้น เห็นไหม
โอ้ถ้าน้ำเต็มนี่
นั่นนะสุดแดนที่มีดินน่ะ คือท้ายสวนเราจะทำ กระท่อม ริมน้ำริมสระใหญ่ อันนี้เป็นคลองไส้ไก่เล็กๆนะ นี่นี่เดี๋ยว แผนกล้องให้ดู สมาชิกที่ตามมาวันนี้ โอ้โห แต่ก่อนนี้ยังเดินมาไม่ได้นะครับรกมากตอนนี้เดินเข้ามาได้แล้ว มาดูท้ายสวน ในอนาคตเราจะปลูกกระท่อมบริเวณนี้แหละนี่ที่นิ้วชี้ไป นี่นี่ สระใหญ่ ยังไม่มีน้ำอย่าลงไปนะขึ้นไม่ได้นะ
ขาเลาะ
สระใหญ่
จริงเหรอ
เฮ้ยมีน้ำแล้ว
เฮ้ยมีน้ำ
สระใหญ่ดูสองชั้น
เฮ้ยมันมีปลาด้วยอ่ะ
ข้างล่าง
เห็นตัวอะไรอยู่เมื่อกี้
ข้างล่างมันมีตาน้ำนะครับ น้ำก็ซึมออกมา นิดหน่อยเห็นไหม สระใหญ่ สองชั้นอันนี้คือท้ายสวนนะครับ นี่ที่มองกลับไป ยูคา ยูคาจะอยู่ตรงกลางจะมีทาง วิ่งอ้อมได้ล้อมรอบ นี่ตรงนี้จะสร้างกระท่อม ริมน้ำ โอเค โอ้โหน้ำขุ่นขนาดนี้ยังลงอีกพออย่าให้เข้าหน้าเข้าจมูก
ไปพอลุก
โอ้ยสกปรกน้ำมันมีน้อยเดี๋ยวมันมีเยอะๆใสๆก่อนค่อยมาเล่น โอ้โหเด็กดื้อขึ้นได้ไหมลองปีนขึ้นดิฝั่งนู้น
ได้
เอาลองดู
เดี๋ยวขึ้นเอง
โอ้โห
พอดีเอารองเท้าไปใส่รถให้มัน
อันนี้ถ่ายจากท้ายสวนนะครับเห็นไหมเห็นรถไหมข้างหน้าก็คือ ด้านหน้าเมื่อกี้ที่เดินเข้ามา ซ้ายมือก็คือคลองไส้ไก่ข้างๆนี่คือท้ายสวนแล้วสวนเราถึงแค่นี้แหละ ถึงแค่บริเวณที่ดินถมนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็ป่ามันของ คนอื่นละไม่ใช่ของเรา เฮ้ทำทางเข้ามา ทำทางอ้อม สวนยูคามาสวนยูคานี่ถ้าตัดแล้ว สองปีข้างหน้าถ้าตัดแล้วก็จะ ไม่ปลูกแล้วนะครับ ก็จะทำพัฒนา เป็นที่ สถานที่พักอาศัยตากอากาศ อันนี้เราก็จะพามาเดินนี้สระใหญ่ท้ายสวน เมื่อกี้ สระใหญ่ท้ายสวนถ่ายจากด้านหลังมั่ง ไงลึกไหม โอ้สองชั้น มีน้ำแล้วนะ เพราะว่ามันเจอตาน้ำซึมมานิดๆ แล้วก็ฝนลงด้วย เดี๋ยวเราจะพาเดินอ้อมนะครับ เดินให้รอบสวน โอ้ด้านใน อันนี้ฝังท่อ ฝังท่อไว้ ให้น้ำลง สระใหญ่ โอ้โหสมาชิกเดินแล้ว แต่ก่อนนี้เดินไม่ได้เลยเพราะเป็นป่า อันนี้เราให้รถ รถแมคโครมา รื้อให้นะครับ รื้อให้ นี่ แต่เขาจะทำร่อง ร่องน้ำให้น้ำเข้ามา นี่ นี่ร่องน้ำ ให้น้ำไหลเข้ามานะครับ สมาชิกเดิน แต่ก่อนเดินไม่ได้เลยเป็นป่ารก ตอนนี้แมคโครทำให้เป็นทางแล้ว เดี๋ยวก็ ต่อไปถ้าจะเป็น ทางก็ต้องเอา ดินมาถม แล้วก็เอารถมาบดนะครับ ให้เป็นทางรถเข้ามาได้ แต่ตอนนี้โอเคละคนเดินได้ละ ทางโล่งละ แต่ก่อนรกมากเลยตรงนี้ นี่คือ ตรงกลางก็ยังเป็น ยูคาอยู่เห็นไหม ด้านหลังเป็นสระเนาะ นึกภาพออกไหม เราทำทาง เราทำทางล้อมรอบที่เป็นรูปตัวยูนะครับ สอง มีทางเดินซ้ายขวา นี่ทางเดินซ้ายขวา รถแมคโครมา ข้างในดู เป็นต้นกฐินนรงค์ใช่ไหม กฐินนรงค์ยักษ์ นี่ต้นนี้ ตายแล้วใครทอนไปแล้วเนี่ย ฮะ ใครมาแอบลักทอนแล้วเนี่ย กฐินนรงค์ยักษ์
ตี้อยู่
แมคโครเขาเอาลงเพราะมันยืนต้นตาย แล้วก็ยังมีอีกหลายต้นเห็นไหม
ตี้อยู่
กฐินนรงค์เราจะเก็บไว้ให้เป็นร่มเงานะครับ ไม่เอาลง โอ้พอดูแล้วมันก็โล่งแล้วเนาะ
อืม
ก็เหลือแค่ยูคา
ใช่ถ้าอยู่คาออก
อันนี้คือด้านหน้าสวนนะครับ ฝั่งขวามือ ถ้าเอายูคาออกเห็นไหม บริเวณของยูคาถ้าเอาออกก็โล่ง ตรงนี้ก็เป็นร่มไม้ของโอ้ตรงนี้ก็ปลูกที่อยู่อาศัยได้กระท่อมได้
เฮ้ยตรงนี้เย็นดีว่ะ
เย็นดี
แต่ว่าถ้าเกิดอนาคต
ต้นไม้ใหญ่ไง
เออ
เสียว
ใช่
แต่ว่าเราจะเก็บไว้เป็นร่ม
อันนี้คือต้นอะไร ต้นอะไรวะเนี่ย
นี่คือ ทางมันจะอ้อมไปไหนเห็นไหมตัวเล็กไอตัวเล็กเดินไปแล้วนะ ทางมันจะอ้อมไปถึงนู้น ก็ทางที่รถจอดนะครับนี่ แมคโครเขาจัดการให้เลย มีทาง ล้อมรอบสวน แล้วตรงไหนที่ เราเห็นเมื่อกี้ นี่ รอบสวนเลย อืม แมคโครเขา ทำทางเดินรอบสวนแล้วพร้อมรองเท้าอยู่ไหนอะ เอาคลองน้ำตรงไหน คลองน้ำใกล้ๆเหรอ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ เขาก็ทำทางให้นะครับแมคโคร เขาทำแมคโครให้ แมคโครเขาทำทางให้ เขาจะขุดคลอง ไส้ไก่เล็กๆเห็นไหม ทำทางออกไป พร้อมระวังเหยียบหนามอย่าโดดมั่ว นี่เราเดินมาจนถึงทางออก นี่ทาง เข้าด้านขวามือ ขวามือ นี่ มาถึงแล้วทางออก ที่แมคโครทำ เดี๋ยวมองย้อนกลับไป มาแล้วสมาชิกเดินตามมาแล้วนี่คือทาง ล้อมรอบสวนนะครับเป็นรูปตัวยู ยูหรือเปล่าไม่รู้ มันจะมีหยักๆนิดนึง แต่ก่อนนี้เข้าไม่ได้เลยนะ เนี่ยตรงนี้แต่ก่อนรกมากเข้าไม่ได้เลย จ้างแมคโครเขามาทำทางเข้าไปนะครับ ตรงนี้ยังทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นป่ายูคาเห็นไหม อันนี้ทางหน้าสวน เด็กชายพร้อมเดินนำทางหน้าสวนนี่เป็นป่ายูคา ยังทำอะไรไม่ได้ นี่ กลับมาที่จุดเดิม เดินออกกำลังกายหนึ่งรอบ ทางเข้าที่รถจอดอยู่ข้างหน้านี่ ถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันว่า จะทำอะไรบ้างครั้งหน้าก็จะเอา ต้นไม้มาลงมาปลูกนะครับ ถ้ามีน้ำเยอะก็ จะเอาปลามาปล่อย ให้มันอยู่กับธรรมชาติไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะ ให้มันอยู่กับธรรมชาติโอเค เด็กไปเล่นน้ำอีกแล้ว น้ำยังไม่มีเลยไปเล่นโคลนโอเควันนี้ เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้า